สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาในช่อง Google Game Channel นะคะ เราจะมาเล่นเกมอะไรกัน ก็นี่ค่ะ เกม งูกินหางนั่นเองนะจ๊ะ
และนั่นคือบ้านของซิลเวีย ไปกันเถอะ
เดี๋ยว งูกินหางยังไง เดี๋ยวไปรอไปเล่นกันนะคะเดี๋ยวไปเล่นกันเลย
ลูกต้องรดน้ำเยอะมากนะซิลเวียถ้าอยากให้ดอกกุหลาบของเราชุ่มฉ่ำน่ะ
รอไม่ช้า
เรื่องนั้นหนูมีวิธีแก้ค่ะแม่ หนูสั่งของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา มันเปลี่ยนตัวได้ด้วยนะ
ลงครับ และมันมาถึงแล้ว
ลองตายให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลอง โอ้
และนี่ดิส
ตายนะคะนี่ นี่ถ้าเคยเล่นนะ นี่ถ้าได้ไอ วงกลมแล้วก็มันมีสีเฉดเหมือน เท้าไก่ แล้วก็มีสับปะรดอยู่ นะคะ เราสามารถจะวนตัวมันได้เลย
ทิศทาง
เดี๋ยวเราจะชนนะคะว่ามันจะเหมือนเดิมไหมเห็นไหมมันจะไม่เหมือนเดิม เพราะมันได้นั้นไง
เพื่อจะรดน้ำดอกกุหลาบจำนวนมากได้เร็วๆ ให้พร้อมอวดความสวยในงานเทศกาลดอกกุหลาบของคาซันลักอันโด่งดัง
เดี๋ยวมันเป็นสับปะรดไหมอะ สับปะรดหรือใยหนัดอะ
แปลว่าสวยในภาษา
มันจะเป็นใยหนัดไหมอะ
ฉันควรเริ่มรดน้ำได้แล้ว ถึงแม้จะใช้เครื่องพ่นน้ำอันใหม่ แต่นี่ต้องเป็นงานใหญ่แน่ เราช่วยได้นะถ้าเธอต้องการซิลเวีย
ไม่ใช่ต้องหาย แล้วเวียนไปเวียนมาทำไม
หนูขอใช้เวลาอยู่กับดิซี่และเจต้องวันได้ไหมคะพ่อกับแม่
โอ้โห
ได้สิจ๊ะตราบใดที่ลูกยังไม่ซุปเปอร์วิง
เว้ยสีมันน่ารักมากทุกคน
ทำดีมากซิลเวีย เครื่องพ่นน้ำแบบหัวฉีดรอบทิศทางของเธอใช้ดีมาก ขอบใจจ้าเจี๊ยบและเธอก็ทำได้ดีมากด้วยนะ
นี่ไงมันจะเป็นสับปะรดหัวเขียวนะจ๊ะ
ดอกกุหลาบดูดีมากเลย โอ้ เฮ้ย อุ้ย
โอ้ยมันน่ารักมากเลยนะจ๊ะทุกคน
เตรียมตัว
นอนมันจ้องแต่จับไม่ได้นะ นอนอะไรมันมันกินสับปะรดได้ทุกคนไหม งูมันนี่มันคืองูนะคะทุกคน
เธอไม่เป็นไรนะดิซี่ จ้ะแต่เลอะโคลนนิดหน่อย
เดี๋ยวเราไปด้านอื่นกันบ้างนะจ๊ะ
เสียงหึ่งหึ่ง
ตายก่อนเลย อืม
ทำไมพวกพวกนั้นถึงโมโหเราล่ะ
เอากระต่ายเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอน มันหมายถึงว่าวิ่งเร็วเหมือนกระต่ายไง
ผึ้งหยุดไล่ตามเราแล้ว
อ้าว
ฮะ
<laughs> มันมันมันว่าไปเลย
อย่ามายุ่งกับ
อันนี้วิ่งเหมือนลูกบอลอันนี้วิ่งเหมือนกระต่าย
เราเพิ่งรู้จักกันแท้
เดี๋ยวเราเอาวิ่งเหมือนลูกบอลนะ
ๆดีฉันชื่อบักกี้และแมลงชำนาญของฉัน
โอ้ มันจะ ขึ้นแบบ
เชี่ยวชาญด้านแมลง
ลูกบอลซ้อนเหมือนกับลูกบอลเนี่ยทุกคน
นะบักกี้แล้วนายรู้ไหมว่าทำไมถึงโมโหเรา
อ้าว
ก็พวกเธอเผลอทำโคลน
อะไรวะ เอาเอามา
ใส่ทางเข้ารังของพวกมันนี่แหละ ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว ฉันบอกพวกมันไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกมันต้องเข้ารัง โอเค เราจะแก้ไขเรื่องนี้ได้ยังไง ฉันคิดว่าเราต้องย่อส่วนลง
อ้าว อะไรอะนี่
นี่ไปติดซะและย่อส่วนตัวเองให้เท่ากับผึ้ง
คืออะไรกันนะทุกคน อ่ะมันก็จบเกมอ่ะ <laughs> มันก็จบเกมไปแล้วนะจ๊ะ
เอาล่ะ ทีนี้ไป
ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยว
ต้องเข้าไปในนั้น
รอครั้งหน้านะคะมีเกมอะไรเดี๋ยวให้เล่นนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ บ๊ายบาย แต่วันนี้วันอังคารนะคะไม่เป็นไรฝนตกนะคะอยู่บ้านทำคลิปได้นะคะไม่เหงาค่ะ บ๊ายบาย
จะเริ่มทำความสะอาดโคลนที่